สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้พามาชมกุหลาบหินสายพันธุ์นี้นะคะ สายพันธุ์นี้ค่ะกำลังติดดอกเต็มช่อเลยนะคะ เต็มเต็มทุกช่อเลยนะคะ อันนี้หนึ่งช่อนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี้อีกหนึ่งช่อนะคะ อันนี้คือหนึ่งกระถางนะคะหนึ่งกระถางที่เราปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมแบบแขวนไว้นะคะ ที่เราขยายไว้นะคะ หลายๆกระถางนะคะนี่ค่ะนี่อีกหนึ่งกระถางนะคะ กระถางนี้ก็อยู่ในขวดน้ำอัดลมนะคะ แบบแฝงแล้วยกลงมานะคะ นี่ก็กำลังกำลังแตกกำลังติดดอกเลยนะคะนี่ค่ะ กำลังสวยๆงามๆเลยนะคะ ช่วงฤดู หนาว ผลัดเปลี่ยนแบบนี้นะคะเขาก็กำลังติดดอกเป็นฤดูที่เขากำลังติดดอกนะคะ แล้วก็กระถางนี้นะคะ กระถางแม่ของเขาค่ะ นี่ค่ะกระถางแม่ก็กำลังติดดอกค่ะ ติดดอกงามๆเลยนะคะค่ะกุหลาบหินนะคะเป็น พันไม้อีกหนึ่งพันนะคะที่น่าปลูก แล้วก็มีดอกที่สวย เนื่องจากว่าดอกของเขานะคะจะออกใช้ออกดอกแล้วใช้เวลาที่ยาวนานมากเลยเลยค่ะ เราก็เลยชอบขยายพันธุ์เขาไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะขยายพันธุ์ให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะ ขยายง่ายมากตายยากมากนะคะ ขยายง่ายตายยากนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะกุหลาบหินนะคะ เรามีครั้งแรกต้นเล็กนิดเดียวค่ะ แต่ตอนนี้ต้นใหญ่แล้วก็ขยายไว้อีกประมาณหลายกระถางเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ถ้าเราขยายพันธุ์กุหลาบหินนะคะ ด้วยกิ่งนะคะ ด้วยกิ่งเขาจะติดดอกเร็วค่ะ ดังนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาขยายพันธุ์ด้วยกิ่งเพิ่มเติมเลยนะคะ เขาตอนนี้ก็งามๆเลยแหละค่ะ เราก็จะเก็บใบที่แบบไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ มาขยายพันธุ์พร้อมกับกระถางเดียวกับที่เราจะขยายกิ่งเขาเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เราก็มามองหากิ่งนะคะ กิ่งที่งามๆแบบนี้นะคะ เราก็แยกเขาเลยนะคะ แยกเขาออกมาเลยค่ะ กุหลาบหินขยายพันธุ์ง่ายมากนะคะ นี่นะคะ เราตัดกิ่งเข้ามาแบบนี้นะคะ ถ้าใบไม่สวยแบบนี้นะคะ เราก็เด็ดเลยค่ะ เราก็เด็ดเดี๋ยวเราไปปักชำไว้ในดินเลยนะคะนะคะใบใบแบบนี้นะคะ รอดไม่รอดเราก็ปักไว้ก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เด็ดเขาแบบนี้ออกเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอาเขามาปักชำเลยค่ะ เอาเขามาปักชำในกระถางนี้นะคะ ที่เราเตรียมไว้แบบนี้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็เอาปักชำไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาใบนี่นะคะวางไว้รอบๆเลยนะคะ วางไว้รอบๆเลยค่ะ ใบของเขาวางไว้รอบๆเลยนะคะ วางไว้รอบๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็ทำให้เขาอยู่ตัวหน่อยนะคะอย่าให้เขาอยู่ตัวหน่อยนะคะ ให้เขาอยู่แบบค่ะ แล้วก็เอามาขยายเพิ่มเลยนะคะ เราตัดกิ่งเข้ามาขยาย แล้วก็เอาใบที่ไม่สวยนะคะ ใบที่ไม่สวยมาวางไว้ในกระถางรอบๆแบบนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเขาก็จะแทงราก พอแทงรากเขาก็จะติดต้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ ติดลำต้นขึ้นมาแบบนี้ กระถางนี้เราก็ใช้ใบนะคะ ใช้ใบวางแบบนี้ เดี๋ยวเรารอดูนะคะ ตอนที่เขาออกดอกพร้อมๆกันหลายๆกระถางนะคะ ตอนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็อีกสามกระถางที่เป็นแบบแฝงนะคะ ก็ทั้งหมดเจ็ดกระถางนะคะ ก็จะออกดอกพร้อมๆกันสวยงามน่ารักมากเลยแหละค่ะ เดี๋ยวเรารอดูนะคะ ดอกเขาจะเป็นสีเดียวกันนะคะ ดอกเขาจะกระถางนี้นะคะ ที่เราขยายไว้นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้เขาก็ติดแล้วค่ะ ติดแล้วนะคะ รากเดินดีนะคะ ต้นเขาตั้งได้แล้วนะคะ แล้วเราก็เอาใบเขาที่เสียๆนะคะ ที่โดนที่โดนข้าศึกโจมตีนะคะ เราก็เอามาเพาะไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ให้เราได้ชื่นชมกันเลยละค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะนี่นะคะ เราขยายไว้เยอะแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะจัดมุมสวยๆให้เขาได้อยู่ด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมนะคะ ขวดน้ำอัดลมที่ครึ่งครึ่งขวดแบบนี้นะคะ ขวดน้ำอัดลมครึ่งขวดนี่ค่ะ ปลูกในขวดน้ำอัดลมเขาก็ยังออกดอกให้เราได้ชื่นชมนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ใช้ของที่เหลือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้เลยนะคะ เขาก็ติดดอกสวยๆให้เราได้ชื่นชมแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกเรามีอยู่แค่ต้นเดียวนะคะ ตอนนี้เราขยายไว้หลายต้นมากเลยนะคะ แล้วก็ขยายไว้เรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ทำมุมให้เขาอยู่ด้วยกันค่ะ ก็จะสวยน่ารักเลยนะคะ พอเขาออกดอกพร้อมกันก็จะสวยงามมากเลยนะคะ ค่ะ กุหลาบหินนะคะ เป็นต้นไม้ไม้ดอกที่ทนแดดนะคะ แล้วก็ ขยายง่ายตายยากนะคะ ขยายง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะนะคะ เขาก็ออกดอกให้เราได้ชื่นชายคาที่ถูกแสงแดดนะคะ เราก็จะได้กุหลาบหินสวยๆ แล้วก็ประหยัดพื้นที่นะคะ อยู่ในขวดน้ำอัดลมน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ออกดอกแล้วนะคะ กุหลาบหินของเราออกดอกแล้วค่ะ ปลูกในขวดน้ำอัดลมก็ออกดอกได้สวยๆเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ